สวัสดีค่ะ ชนวรินทร์ ธาราชีวิน Gen Z Reporter พื้นที่ที่เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้แสดงมุมมองต่อสังคมรอบตัวค่ะ นอกจากจะเรียนรู้เพื่อฝึกฝนวิชาชีพด้านสื่อสารมวลชนแล้วนะคะ เพื่อนๆ Gen Z Reporter สาขานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ได้ออกไปร่วมเปลี่ยนประสบการณ์ค่ะ กับกลุ่มเยาวชนที่บ้านท่าตูม อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ชวนน้องๆที่นั่นค่ะ ฝึกฝนทำรายการวิทยุ ทั้งรายการเพลงและสปอตรณรงค์ให้ความรู้ด้านต่างๆ เพื่อสื่อสารเรื่องราวที่บ้านของพวกเขาค่ะ ติดตามรายงานจากคุณเจษฎา ต้นจำปาค่ะ
เพลงที่เปิดไปเมื่อกี้นี้เพราะซึ้งกันบ่จ้าพ่อแม่พี่น้องและตาม
การได้ทดลองจัดรายการครั้งแรกของเยาวชนกลุ่มนี้ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ถูกจัดขึ้นในค่ายท่าตูมหรรษาพัฒนาวิทยุชุมชน ที่นิสิตภาควิชานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม จัดขึ้นเพื่อให้เยาวชนได้เรียนรู้กระบวนการผลิตรายการวิทยุ
สอนน้องอะค่ะในการทำกระบวนการผลิตรายการวิทยุอะค่ะแล้วก็ให้น้องๆเนี่ยนำข้อมูลการเรียนรู้ตรงนี้ค่ะไปต่อยอดอะค่ะเพื่อพัฒนาวิทยุชุมชนของตนเองต่อไปอะค่ะ
กิจกรรมในค่ายมีการแบ่งกลุ่มเพื่อละลายพฤติกรรม และให้ทดลองเขียนบทสกู๊ป สปอต และละครวิทยุ รวมถึงการให้ทดลองจัดรายการด้วยตนเอง
ได้ความรู้กับการจัดวิทยุ แล้วก็การจัดสกู๊ป การจัดบทให้ว่าใครจะพูดอะไรบ้างไงบ้างครับ ก็รู้สึกดีใจครับ ก็ที่พี่ก็ได้มาสอนอะไรพวกนี้ เพราะว่าก็ยังไม่เคยได้อะไรพวกนี้ครับ
อยากบอกว่าขอบคุณหลาย ๆ ที่มาสอนความรู้ดี ๆ ให้เด็กน้อยโรงเรียนบ้านตูม เดี๋ยวหมู่หนูก็สิเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันจ้ะ
นอกจากเยาวชนที่เข้าร่วมกิจกรรมจะได้เรียนรู้ขั้นตอนในการผลิตรายการวิทยุแล้ว พี่ที่มาเป็นวิทยากรเองก็ได้เรียนรู้การจัดค่าย การลงพื้นที่ นับว่าเป็นประสบการณ์นอกห้องเรียนที่พี่เองก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมกัน
คือได้ประสบการณ์ใหม่ๆที่ห้องเรียนไม่สามารถให้เราได้ เช่น การที่เรามาสอนน้องๆนี้ ซึ่งห้องเรียนไม่มีอยู่แล้วที่ว่าเราต้องมาสอนคนอื่น เราก็ต้องมาสอนน้องเขียนบททำสกู๊ปพวกนี้เราก็จะได้ฝึกประสบการณ์ของเราด้วย และสุดท้ายเลยก็คือได้เห็นมุมมองของเพื่อนที่บางคนเราอาจจะไม่สนิทด้วย พอเรามาทำค่ายกันเราก็จะได้ความใกล้ชิดกันสนิทกันทำให้เห็นมุมมองใหม่ๆของเพื่อนด้วยครับผม
การจัดค่ายในครั้งนี้ถึงแม้จะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นให้เยาวชนได้รู้จักชุมชนของตัวเองมากขึ้น ยังเป็นการต่อยอดการเผยแพร่บอกเล่าเรื่องราวที่ดีในพื้นที่และต่ออายุวิทยุชุมชนที่พวกเขาได้ร่วมกันสร้างมันขึ้นมาเพื่อประโยชน์ของชุมชนอีกด้วย
และปวดหัวอย่างรุนแรง วิธีการป้องกันก็คือ
น้องๆ ก็สนุกกับการเรียนรู้จากเครื่องมือใหม่ๆ ค่ะ ได้ทดลองคิด ทดลองทำ และสื่อสารกับคนในชุมชน ส่วนเพื่อนๆ จากมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ ได้ประสบการณ์ตรง จากการออกค่ายแบ่งปันความรู้ ซึ่งทั้งหมดนี้ค่ะ เป็นส่วนสำคัญในการถ่ายทอดเรื่องราวของพวกเขาให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ